ไปลุยกันต่อ ปึ๊บ เอ๊ะตรงนี้มีแก๊สเหรอ มีทำไมเอ่ย มีทำไมอยากรู้จัง โอ้โห โอ้โห ก็ต้องระเบิดแน่เลยอะ อ๋อ เมื่อกี้เราขึ้นไม่ได้เหรอ ฮะ เมื่อกี้เราขึ้นไม่ได้เราก็ต้องมาขึ้นตรงนี้เหรอ ตรงนี้มีอะไร มีศพ เก็บ เฮ้ย มีสองศพเลยว่ะ ลงก่อนลอล่า เก็บไว้หมด ปึ๊บ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
Oh, fuck. I forgot about the smell.
It's quiet. I don't think she's down here. Maybe we should just leave.
Come on, we have to be sure. Let's search the pit.
Hey, what's going on down there?
Oh, hey, Nikolai sent us down. We're here on orders. Some of the enforcers told us we, uh, didn't actually talk to him.
เอ้ย รอก่อน
He wants one of the prisoners, the new one they just brought in.
มีสามคนใช่ไหมอ้าวตรงนั้นมีวิ่งวิ่งละ
All right.
น่าจะใช้จังหวะนี้แหละอ้ยา อู้ หนึ่งชอบ อ่าอยู่ทางนี้ปะโถ ขึ้นทางนี้อ่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไม่มีอะไรนะ ขอใช้สายตาสอดส่องดูแลแป๊บหนึ่ง มีเบอร์รี่เอามา ปึ๊บ โอ้โห
O great Sun Queen,
โอ้โห
these new servants submit themselves before you.
อะไรอะ อะไรใครกำลังภาวนาถึงซันควีน
With voices we praise you. With hearts we honor you.
มาตายเห รอ
With fire we are bound to you. You are the sun. You are the light. You are the storm that rages at night. We are your children. Wait for the day. Bring us the dawn.
ภาพอะไรของแกอยู่ฮะ
Your place is now among the Solari brothers.
วันนี้ไม่ใช่มาตายนี่นะ
Raise your voices in praise of the Sun Queen!
เพราะมัน เหมือนกำลังถูกปลุกปั่นให้เชื่อกับ อะไรบางอย่างที่มันไม่ควรจะเชื่อ เอารู้เฉย อุ้ย <laughs> ไม่น่ายิงธนูไฟเลยน่าจะยิงธนู ขอดูแป๊บนึงนะ ขอดูสิ่งที่ต้อง มันเป็นแก๊สมันน่าจุดมากเลย โอ้ตายหมดเลยเหรอ รู้งี้ยิงตั้งนานแล้วโป้ มีเบอร์รี่ โอ้ โดนอีกคนนึงแล้วอ่ะ ดู น่าสงสารมากเลยเหมือนจะเป็นคนป่าหรือเปล่าที่ถูกจับทำแบบนี้อ่ะ ขอบโกยมาให้หมดก่อน ต้องแกะแก๊สตรงนี้ละ ปื้ม แกะแล้วได้อะไรเอ่ย ขอเก็บธนูก่อน ตรงนั้นมีให้ดึงเหรอ เอ๊ะ หรือว่าให้แรงระเบิดดันไปผลักประตูไปพังประตูให้เราอย่างนี้ปะ เออน่าจะใช่ว่าแล้ว โอ้ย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 อย่าเพิ่งถล่ม โอ้โหมันระเบิดเอาในถ้ำโอ้ my god โอ้ my god หืม ระเบิดเป็นทางเลยนึกว่าอยู่ในหนัง ความทรงจำ ตอนที่เรา เข้ามาในเกาะนี้ครั้งแรก เราถูกหินทับตายไป <laughs> เป็นครั้งแรกเลยล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย เราต้องอื้อหือต้องหล่นอีกแล้วอ่ะ แล้วฉันจะรอดไหมเนี่ย อย่าระเบิดนะ เมื่อกี้แม่งเผลอเอาธนูไฟออกมาระเบิด แหลกลาน มันจะออกยังไงอ่ะ อ๋อ มันขึ้นให้เองเป็น cutscene
Keep it up, you son of a bitch! When I get out of here, I'm gonna shove one of those arrows right up your ass!
เร นี่ว่ะ
This one's gonna
เฮ้ยเพื่อนเราก็ถูกจับมาเหรอ
Don't rile him up. We're working here. Goddamn idiot.
จะทำยังไงให้มันตายใน
This cave is kind of overkill.
เวลาอันสั้นวะ อ๋อ ระเบิด
Since the old man busted out, I didn't want to take any chance.
งั้นเก็บไว้นี่ก่อนแล้วกัน Goodbye boy อ้าวมันเห็นเราก่อนแล้ว เซ็งจัง เฮ้ยทำไมเมื่อกี้มันเห็นเราวะ เฮ้ยระเบิด อ้าว ใครโยนระเบิดมา
Was badass, Lara.
Yeah.
How the hell did you get in here?
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
Help. Gramp?
Yes.
ใช่แล้ว
He didn't make it.
Shit.
I didn't think anything could take that guy down.
He went out swinging. Gave me a chance to get to you. Look, there's a rescue helicopter on its way. I know they're keeping Sam separately. Have you seen Whitman?
Guess he didn't make it to the guest rooms.
Yeah, Mister Showbiz probably weaseled an upgrade.
จริงด็อกเตอร์วิชแมนกับแซมหายไปอะแต่กูไม่เข้าใจวิชแมนมันหายไปไหนวะ
And Sam too. But we're not gonna do anything from up here.
I'll find a way to get you out.
ฉันจะหาทางช่วยพวกเธอลงมานะ
All right, let's try to loosen this thing up. Come on, guys.
ไม่ใช่คือประเด็นคือเมื่อกี้มีคนขว้างระเบิดเข้ามาแล้วก็เข้า cutscene แล้ว แล้วมันหายไปไหน
It's no use, Reyes.
ฮะ
Ready? Jump!
งงมาก
God damn it.
Lara, there's some weird shit going on here.
We heard them talking about a sun spinner.
โอ้ ไอ้ก็จริงๆนะ
Hold on to something!
I did it!
Oh, yeah! Yes!
ตะโกนทำไม
Great job, Lara.
ฉันต้องทำอะไรเหรอ
This place is becoming unstable. The floor is starting to buckle.
อ๋อฉันต้องถ่วงน้ำ
Don't worry about it, Lara.
หนักโอ เคได้อยู่
Just get us out of here.
You're doing great!
เอาไปช่วยมันถ่วงน้ำหนัก โอเค
Nice to see you all again.
โอ้มีแก๊สขึ้นมาให้พอดี นี่ไง ไม่เหมือนน่าจะยังไม่ใช่อย่างนี้ เหมือนจะยังไม่ใช่ เหมือนจะมี หรือว่าต้องระเบิดสองที่พร้อมกันเหรอ อ๋อ กว่าจะรู้ใจแทบสลาย รักเธอแทบตาย
Okay. I got you, girl.
<laughs> บ้ามาเป็นเพลงเลย
<gasps> Thanks, Jonah. That was close.
ขอบคุณค่ะโจน่า
Oh shit, we have a problem. Grab hold of something.
แต่ว่าข้างล่างแม่งเป็น เป็นหลุมเลยอะ
We lost the cage floor!
Look down, man. We lost all the
โอ้โห หลุมลึกมาก ขึ้นไปสิเหรอละ
We gotta get out of this thing!
แล้วจะรอดไหมเนี่ย
Oh, crap. This is bad.
เอ้ย
Lara, you be careful out there.
โห
Watch where you stand. This thing's falling apart.
หุบปากแล้วฉันกำลังทำงานอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งพูดจะได้ไหมก็จะไปได้อีอ่ะ
Oh, shit. It sounds like the whole mountain is going up.
เออแป๊บนึงนะหาทางไปไม่เจออ๋อไปทางนี้
Oh, crap. We're starting to fall.
น่าจะต้องดันเครื่องนี้ให้มันไปตกที่อื่นนอกจากหลุมนั่นน่ะ
Lara, get your ass here.
แล้วเราจะหลบระเบิดตรงไหนวะ
Get us out of here.
ฮะ แล้วฉันจะหลบ ระเบิดตรงไหน
There's daylight on the other side. Could...
เออ นั่นแหละ อ้าว ไม่พอ เออ ได้แล้ว โอ้ย อย่าตก โอ้โหยออกเร็วจังวะ
Thanks!
Holy shit, that was close.
Lara,
โอ
it looks like there's a way out on this side.
้ แล้วฉันจะไปทางไหน
Then go!
In to get Sam and Whitman.
ปึ๊บ เออมันต้องอย่างนี้สิเมื่อกี้ทำไมมึงไม่เกาะกูถามจริง
Come on, let's move.
โอ้โห โอ้โห ดูดิข้างล่างมีแต่ลาวาเต็มไปหมดโอ้โห
We're out, but this place is falling apart.
I've set up a rendezvous point back across the bridge. The chopper's gonna be here soon.
มีคนอีกแล้วอ่ะ
Lara's still looking for Sam and Whitney.
โอ้โหเรือระเบิดเยอะมองไม่เห็น โอ้โหระเบิดอีกแล้ว เฮ้ยนี่ฉันออกมา มาโผล่ตรงไหนวะเนี่ย ไฟจะไหม้แล้วเร็วๆเร็วๆลอล่าฉันก็รีบอยู่นี่ไงอย่ามาเล่นกันจะได้ไหม เฮ้ย อะไรมุดไปมุดไป นี่เรามาโผล่ที่ไหนวะเนี่ยทำไมใต้วิหารมันมีถ้ำ กว้างมากเลยวะ เก็บเก็บขี้งก ไปทางนี้ไม่ได้วะ มันเห็นเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไม่ได้ไปทางนี้ เอากระโดดถอยกลับเข้ามาเฉยเลย โอ้โห เกือบตาย
Keep moving.
เออกำลังไปอยู่กำลังไปอยู่
Oh, God.
โอ้โหฉันจะไปทางไหน อ๋อทางนี้โอเค อ่าแล้วก็ต้องเกาะหน้าต่างนั้นเหรอ บ้า บ้ามาก เออโอ้โห โหหนีกันเยอะเลยอ่ะโอ้โห โอ้ตายอยู่ดี พวกแกมัน หมดบุญหมดกรรมแล้ว พวกแกทำอะไรกับคนป่าไว้เยอะมาก ควันเต็มไปหมดเลย
That's Matthias.
นี่มันมาไตนี่นา
No one leaves.
ไม่มีใคร
That's what I heard in Japanese before the plane crashed.
หนีได้
The ritual from Himiko's tomb. Why is Matthias so interested in it?
มึงยังไม่รู้อีกเหรอว่าทำไม ก็มาตายมันเป็นคน จับ <laughs> อีนี่ไปไงอีแซมอ่ะ มันอยากจะฟื้นชีพพี่เมโกะแน่ๆ แต่เขาว่าฮิเมโกะตายแล้วไม่ใช่เหรอ เออก็จะฟื้นชีพก็ถ้าถ้ามันไม่ตายมันจะฟื้นชีพได้เหรอ เอ้ยมันปาระเบิดมา หมดแล้วโอเค ไป ฮึบ โอ้โห ไปที่ไหนคือระเบิดที่นั่น มันน่าจะเอาแซมไปทำเป็นร่างทรงแน่ๆเลย ต้องเป็นจุดกำเนิดของร่างทรงบนโลกใบนี้ โอ้โหควันเต็มไปหมดเลยอ่ะ
Lara, you're alive.
ลอล่าเธอยังมีชีวิตอยู่
I, I mean, are, are you okay? What happened?
Once they stopped seeing me as a threat, they let me move about almost freely.
เกิดอะไร ขึ้นคะ
Did you know the others were captured?
Yes, yes, Sam's in there, but I, I couldn't free her without a weapon. These Solarii are an anthropological marvel, Lara.
They're insane murderers, Doctor Whitman. We need to get our people out of here.
Of course, of course. Uh, I'll keep a lookout here. You, you call me when it's safe.
I don't think you understand. You have been chosen, Samantha. This is a great honor for you.
สแมน ธา
For all of us.
ใครเหรอสแมนธา
Some were beginning to doubt we'd ever find you. But here you are.
Please,
เฮ้ย
I know you think I'm something special,
ได้โปรด
but I'm not. I don't want to be chosen.
This is not about what you want. It's about what you are. Himiko's blood runs in your veins. I think you know this, Samantha.
เลือดของฮิมิโกะไหลไหลเวียนอยู่ในตัวของเธอ
You're insane, Matthias.
You're searching for logic and reason where there is none.
ฮะ แซมเป็นทายาทฮิมิโกะเหรอ
I made the same mistake once. Back when I thought ships could reach us and planes wouldn't fall from the sky.
I just want to go home.
ฉันแค่อยากกลับบ้าน
So do I. I've waited years for this moment. I've given my life. Don't you think I've tried to get away from here? From this place? We're all trapped here. But you, Samantha, you have the power to release us. Many have given up their souls willingly for this gift.
The fires are getting worse. The other girls vanished.
<sighs> This must be ended. Dimitri, guard her with your life.
โอ้โหดูแลเธอเท่าชีวิต นี่ไงล่ะ เท่าชีวิตจริงๆ
Oh my god, you're here! I was beginning to think I was going crazy.
It's okay. It's okay. It's gonna be okay. My weapons.
How are we ever going to get out of here?
โอ้ โห อาวุธ ของลาล่าอยู่ที่ไอ้นี่พอดีเลย
We need to leave before he comes back.
ดิมิทรี
Whitman!
ดรวิชแมนเหรอ
Whitman! Where the hell is he?
มันไปไหนแล้ววะ
Run, Lara, run!
Get down!
Back!
Run!
Back into the throne room!
อู้ ลาลา ลาล่า มึงเรียกชื่อกูแล้วมึงก็เดินหนีกูเนี่ยนะ
Out!
อุ้ย อุ้ยอย่าพึ่งสิ เปลี่ยนปืนก่อน กระสุนมีไหมเอ่ย มี ข้างหลัง ฮึบ ระเบิด ฮึบ โอ้ย มึงยิงกู มึงยิงกูเหรอ เอ้ย ระเบิดมาอีกแล้ว หายไปไหนแล้ววะ ตายแล้ว โอเค เก็บธนูก่อน ไอ้ธนูเต็ม ไม่มีถังน้ำมันให้เลยเหรอ มองไม่เห็นคนเลยมีแต่ควันน่ะ มืดด้วย อุ้ยลูกซอง โดนไปหลายนัดเลยลอล่าเอ้ย ระเบิด เอาอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง มึงมองอะไรฮะ มองเหรอ ฉันไม่ใช่ เอ้ย เอ้ย ระเบิด นี่ไงเอาไปแดก ระเบิดอีกแล้ว เหลืออีกคนเดียวใช่ไหมเนี่ย โอ้ย โอ้โห เราไม่ตายแต่พวกมันตายว่ะ เอารอดแล้วว่ะ เฮ้ยยัง โอ้โห ชุดเกราะเหล็กอีก ไม่อย่าทำอย่างงี้สิ อีกคนนึงหายไปไหน อีกคนนึงหายไปไหน เอามันยิงอยู่เลย มึงยังยิงอยู่เหรอฮะ ยัง เอากระสุนหมด เออ มันต้องอย่างนี้ อ่า รู้สึกดีใจ ไฟ ไฟ ไฟอยู่ตรงนั้น แสงไฟ นี่เนี่ย ยิงแม่งเลย บังอาจมาส่องตาฉัน โอ้ยังมีอีก โอ้ย ไม่โดน เนี่ยใช้ธนูแบบเปลืองๆชอบ เห็นพวกแกทรมานแล้วรู้สึกชอบอ้าวยังมีอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่ไง เฮ้อโอ้ได้ธนูคืนสิบหกยิงไปเท่าไหร่ได้คืนมาหมดเลย ยิงไอตัวข้างหน้าไอตัวข้างหลังโดนเผาตายโอ้โห มึงถือโล่มาอย่างนี้เลย มึงถือโล่แล้วทำไมมึงไม่ใช้โล่ฮะเฮ้ย ไอ้บ้าไอ้นางโง่ โอเค เฮ้ย
Go! All of you! Find the chosen one!
โอ้โห
This one is mine.
ไอ้บ้า
Waiting for you, girl.
กูเป็นของมึงตั้งแต่เมื่อไหร่กูไม่ใช่ของมึงโอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห ไปไม่ได้เลยว่ะ อุ้ย อุ้ยแรงมาก จะเข้าถึงมันได้ไงวะ เอาติด โอ้นี่ไงมีทางขึ้น ไอ้จริงก็ยิงมาสิบไป
Come out of there!
แล้วกูจะไปทางไหนอะ มันไม่ยิงแล้วว่ะโอ้ยไม่ อ๋อโดด โอ้โห เอาโดนเตะทีเดียวตายเลยเหรออ๋อยังยังไม่ตาย ลอล่าฉันเกลียดความโง่ของเธอ เธอมีอาวุธ
No hiding now.
ระยะสั้นแต่เธอหยิบปืนกลมาเพื่อจะยิงมัน
Child.
เออ
Oh, shit!
อึ๊บ เอ็มเมาส์ เฮ้ยได้อาวุธใหม่เหรอ เฮ้ยได้ระเบิดมาว่ะ โอ้โหแจม เฮ้ยเอามาติดกับปืนกลด้วย โคตรชอบ โอ้โห my god กด M mouse โอ้ยโคตรแจ่มอ่ะ
That's right! Run, you bastards!
โอ้โห
I'm coming for you all!
ระเบิดไปแดก ทำไมฉันไม่ใช้ปืนกลได้ระเบิดแล้วก็เล่นใหญ่เลยนะ ไม่ถึงว่ะ ไม่ถึงได้ไงอ่ะ งงมาก ไม่ถึง ไม่ถึงจริงๆ โอ๊ย เขาอยู่ข้างหน้ากูนี่เองเหรอ <laughs> กูก็หาตั้งนานปะโถ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังมีอยู่ หมดหรือยัง หมดละ เซฟก่อน เราจะยังไม่พักแค่นี้เหรอ <laughs> เหนื่อยมาก เหนื่อยด้วยร้อนด้วย ก็เอาเป็นว่า part นี้ผมขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะฮะ เราไว้มาบู๊กันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้เสียงผมจะไม่มีแล้ว เจ็บคอด้วย ขอกำลังใจด้วยนะครับทุกคน รักคนดูทุกคนเลยนะครับผม